กรณีที่หลายคนติดตามกันนะคะว่าใครจะมานั่งเก้าอี้ประธานวิปรัฐบาลคนใหม่หลังจากที่คุณวิรัชรัตนเศรษฐพ้นจากตำแหน่งไปล่าสุดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านออกมายืนยันแล้วนะคะว่าคุณนิโรธสุนทรเลขาจะมานั่งเป็นประธานวิปรัฐบาลคนใหม่ค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันการเสนอแต่งตั้งคุณนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลไม่ผิดโผอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวหนังสือคำสั่งนั้นออกมาแล้ว ส่วนเรื่องของความกังวลว่าเดี๋ยวจะมีการรับน้องประธานวิปรัฐบาลคนใหม่หรือไม่นั้นเรื่องนี้คุณประวิตรบอกว่าไม่กังวลนะคะตนไม่กังวลอะไรเลยเป็นหน้าที่สสฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลที่ต้องร่วมมือกันทำงานในส่วนของสภาและการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ
ผมไม่ก็ออกไปแล้วคำสั่งออกไปแล้วถามอะไร คำสั่งออกไปแล้ว
กังวลว่าจะมีการรับน้องประธานวิปรัฐบาลคนใหม่
โอ้ยไม่ต้องโกงผมไม่กังวลอะไรเลย มันเป็นหน้าที่ของสสฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านที่จะต้องร่วมมือกันนะครับในการทำงานของสภาราบรื่นนะนะก็ผมบอกตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
สำหรับประเด็นฝ่ายค้านที่ใช้วิธีเช็คเสียงสสเพื่อที่จะนับองค์ประชุมในการประชุมสภาทุกครั้งนั้นเรื่องนี้พลเอกประวิตรบอกว่าเป็นเรื่องของสสฝ่ายค้านนะคะรัฐบาลเองก็ต้องเตรียมความพร้อมสสต้องเข้าประชุมอย่างพร้อมเพรียงและเชื่อว่าสามารถคุมเสียงในสภาได้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะสสทุกคนต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง